ตัวนี้นะครับอาการของมันก็คือมันไม่เย็นนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วมันก็ไม่เย็น ถึงแม้คอมเพรสเซอร์ที่อยู่ข้างหลังมันจะทำงานตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เย็นนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการซ่อมตู้เย็นเครื่องนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Sharp นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น JSM19S นะครับ อาการของมันก็คือมันไม่เย็นนะครับ แต่ว่าพวกคอมมันก็ทำงานปกตินะครับ ผมก็เอาไปที่ร้านแล้วก็ให้ช่างซ่อมมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายรายละเอียดขั้นตอนการซ่อมนะครับ แต่ว่าผมมารีวิวเฉยๆนะครับ ว่าสาเหตุที่มันไม่เย็นคืออะไรแล้วก็เขาซ่อมอะไรไปบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ เผื่อว่าใครที่กำลังเจออาการแบบนี้แล้วก็จะซ่อมจะต้องใช้งบประมาณยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับอาการของมันก็คือมันไม่เย็นนะครับ เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วมันก็ไม่เย็น ถึงแม้คอมเพรสเซอร์ที่อยู่ข้างหลังมันจะทำงานตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เย็นนะครับ ทีนี้ผมก็เอาไปให้ช่างเขาดูนะครับเขาบอกว่า น้ำยามันรั่วไหลออกนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าปกติเนี่ย ตู้เย็นมันจะมีน้ำแข็งก่ออยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้น้ำแข็งที่ซื้อมานะ ผมชอบเอามาวางนี่นะครับ และทีนี้พอจะใช้เนี่ยเราก็แงะน้ำแข็งออก แงะไม่ได้ผมก็เลยใช้มีดแซะนะครับ แซะแล้วมันโดนแผลนะครับ ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีพวกท่อนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือท่อทำความเย็นนะครับ ท่อที่เป็นตารางเนี่ยคือท่อความเย็นนะครับ แล้วมีดมันก็แซะโดนตรงนี้นะครับ ช่างเขาก็เลยเชื่อมตรงนี้นะครับ1จุด2จุด3จุดนะครับ แล้วก็4จุด ช่างบอกว่ามีทั้งหมด4จุดนะครับที่เป็นรูนะครับ แล้วก็น้ำยาแอร์มันก็ซึมออกมาตรงนี้นะครับ ซึ่งตู้เย็นตัวนี้ใช้มาประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้แฟนผมก็เคยใช้มีดแซะด้วย ผมเดาว่าอาจจะเคยแซะมาก่อน แต่ว่า ช่างบอกบริเวณนี้บริเวณนี้บริเวณนี้มันรั่วแต่รั่วนิดๆนะครับ มันไม่เยอะแต่ตรงนี้คือน่าจะเป็นรูล่าสุดนะครับ ที่มันรูค่อนข้างใหญ่นะครับ น้ำยาแอร์ก็ไหลออกหมดนะครับ เขาก็เลยเชื่อมตรงนี้นะครับ ช่างบอกว่าหนึ่งก็คือต้องเชื่อมนะครับสองก็คือต้องล้างระบบท่อพวกนี้นะครับ แล้วก็3ก็คือเปลี่ยนตัวไดเออร์นะครับ เปลี่ยนตัวไดเออร์เดี๋ยวผมพาไปดูไดเออร์ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวไดเออร์นะครับ ตัวไดเออร์มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวไดเออร์เนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไดเออร์เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการกรองพวกเศษผงอะไรไม่สะอาดขี้ฝุ่นอะไร เพื่อไม่ให้เข้าไปในระบบท่อของตัวทำความเย็นนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวถังคอมเพรสเซอร์นะครับ ต้องล้างแล้วก็เปลี่ยนน้ำยาข้างในนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือเขาจะไล่ระบบพวกท่อพวกนี้นะครับ ไล่ระบบตั้งแต่ข้างบนช่อง freeze พวกทำความเย็น มันจะได้สะอาดนะครับ ทำทีเดียวก็น่าจะใช้ได้อีกนานนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรเราไม่ทำให้เกิดท่อแตกนะ น่าจะใช้ได้อีกนานนะครับ อันนี้ก็เป็นอาการของตัวตู้เย็นตัวนี้นะครับ ซึ่งอาการหลักๆที่ไม่ค่อยเย็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับพวกระบบตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็พวกท่อต่างๆ พวกนี้นะครับ ถ้าใครที่เจอปัญหาตู้เย็นไม่เย็นน่ะช่างเขาก็จะเช็คท่อพวกนี้แหละนะครับ แต่ถ้าระบบไฟมันก็จะมีพวกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันไม่ทำงาน ก็อาจจะเกี่ยวกับพวกสายไฟ พวกระบบไฟที่อยู่ในนี้นะครับ สำหรับค่าซ่อมทั้งหมดนะครับ ก็ซ่อมไปทั้งหมด 1,100 บาทนะครับ ก็มีซ่อม 1 อย่างก็คือเชื่อมรอยรั่วตรงนี้นะครับ 4 จุดนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือเปลี่ยนไดเออร์นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือเปลี่ยนน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ 4 ไล่ระบบนะครับ แล้วก็รวมค่าแรงด้วยนะครับ ก็เป็น 1,100 บาทนะครับ จริงๆมันก็ดูไม่แพงนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าแพงแต่สำหรับผมแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็รวมค่าแรงด้วยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องเช็คหลายอย่างนะครับ ทีนี้นะครับสำคัญที่สุดคือเราพยายามอย่าใช้มีดแงะนะครับ มีดหรือว่าของมีคมก็ตามนะครับ ถ้าแงะแล้วแถวเนี้ย มันเป็นแผลนะครับ มันโดนกระแทกแรงๆนะครับ ท่อแถวนี้อาจจะแตกได้นะครับ พอแตกแล้วน้ำยามันก็จะซึมรั่วออกมา มันก็จะไม่เย็นนะครับ วิธีที่เราจะละลายน้ำแข็งก็คือเราแค่กดปุ่มละลายน้ำแข็งให้ปล่อยให้มันละลายเองออกมาก็พอนะ เราไม่ต้องไปแงะนะครับ สำหรับตู้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ผมเสียบไฟแล้วก็ไฟก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปรีวิวการซ่อมตู้เย็นนี้นะครับ อาการที่ท่อในนี้แตกก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเครื่องใครที่เจอปัญหาแบบนี้หรือว่าใกล้เคียงเนี่ย ก็สามารถเอาไปให้ช่างดูช่างวิเคราะห์แล้วก็ตีราคาได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ